ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับสำหรับหม้อหุงข้าวใช้แก๊สของ Lucky Flame นะครับที่ ของร้านแสงมณีขนมหวานตลาดไทยนะครับจะไปใช้ที่ฟาร์มเฟื่องฟ้า แสงมณีที่แก่งกระจานนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็สวัสดีครับ ร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้ก็ เป็นคลิป ซ่อมหม้อหุงข้าวใช้แก๊สนะครับของยี่ห้อ Lucky Flame ฮะก็ขอบคุณคุณลูกค้านะครับ ร้านแสงมณีขนมหวานตลาดไทยนะครับ ก็เขาไปใช้ที่รีสอร์ทนะครับรีสอร์ทที่อยู่ แก่งกระจานนะครับ ก็ มีโอกาสลูกค้ามีโอกาสก็ไปเที่ยวได้นะครับ แสงมณีรีสอร์ทที่อยู่แถวเมืองกาญนะครับไม่ใช่ อยู่แก่งกระจานนะแก่งกระจานเพชรบุรีนะครับก็มีโอกาสก็ไปเที่ยวกันได้นะครับอันนี้พอดีเขาใช้ในรีสอร์ทนะครับปรากฏว่าอาการของเขาก็คือนะครับ ระบบไฟ ไม่สวยเลยนะครับเพราะว่า เป็นสนิมหมดนะครับแล้วก็เวลาหุงข้าวปรากฏว่ามีไหม้นะครับ ไหม้แบบนี้นะครับแล้วก็ ให้ร้านตลาดแก๊สช่วยซ่อมให้นะครับก็เปลี่ยนหัวปรับสายด้วยเพราะหัวปรับก็นานแล้วสายก็นานแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะซ่อมให้นะครับจะซ่อมให้แล้วก็ปรับไฟให้เรียบร้อยทำสีทำอะไรตรงหัวให้เรียบร้อยให้ไฟออกสม่ำเสมอนะครับสังเกตนะครับสนิมเยอะมาก สนิมเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทางร้านจะทำให้นะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ชมคลิปนี้นะครับหม้อหุงข้าวใช้แก๊สของท่านมีปัญหา นะครับอย่างเช่น ไฟ เปิดมาแล้วหม้อดำไฟหม้อดำ ทำให้ข้าวไหม้มั่งสุกยังไม่ทันสุกก็ตัดก่อนแล้วบางทีก็ไฟลุกจังบริเวณนี้นะครับแล้วก็ไฟออกมาไม่แรงหรือไฟออกมาก็กลายเป็นสีส้ม spark ออกมา spark ไม่ติดนะครับ spark ไม่ติดบ้างพอติดแล้วไฟล่อหรือไฟอุ่นใช้ไม่ได้นะครับก็ส่งมาซ่อมที่ร้านตลาดไทแก๊สได้เลยนะครับต้องเน้นคุณลูกค้าไว้นิดหนึ่งนะครับว่าทางร้านตลาดไทแก๊สไม่ได้สอนการซ่อมหม้อหุงข้าวนะครับก็เข้าใจกันผิดนะครับเวลาทำคลิปเราไม่ได้ทำละเอียดถึงการซ่อมเพราะเราไม่ได้สอนซ่อมนะครับเรารับซ่อมนะครับเรารับซ่อมทุกอาการนะครับคุณลูกค้าอยู่ใกล้ไกลนะครับอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ ใกล้ๆก็ส่งมาที่ร้านตลาดไทแก๊สได้หรืออยู่ต่างจังหวัดนะครับก็ส่งทางขนส่งเอกชนให้เรามาซ่อมได้เสร็จแล้วเราจะส่งกลับคืนให้นะครับเดี๋ยวชมคลิปตอนที่เราซ่อมเสร็จแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากนะครับ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับสำหรับหม้อหุงข้าวใช้แก๊สของ Lucky Flame นะครับที่ ของร้านแสงมณีขนมหวานตลาดไทยนะครับจะไปใช้ที่ฟาร์มเฟื่องฟ้า แสงมณีที่แก่งกระจานนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนนี้เดี๋ยวจะลองไฟให้ดูนะครับปกติตัวกดไม่มีนะครับเราทาใส่ให้เรียบร้อยนะครับ spark สวยงามนะครับไฟออกมาใช้ได้สวยงามนะครับ ใช้ได้สวยงามแล้วก็ ตัดอัตโนมัติตัดได้ครับ ตัดได้ เดี๋ยวนะครับ ทีนี้เราจะมาลองดูว่ารั่วไหมนะ ก็อย่าเรียนลูกค้าอย่าทำตามนะนี่ครับไม่รั่วแล้วนะครับ ไม่รั่วอย่าทำตามนะครับไอ้ที่เอาไฟล่อแบบนี้อันตรายนะครับอย่าทำตามนะครับก็เรียนคุณลูกค้านะครับสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาหม้อหุงข้าวใช้แก๊สนะครับเช่น ไฟลุกบริเวณนี้นะครับไฟไม่แรงออกมาเปลวไม่สีฟ้าเป็นสีส้มซึ่งจะทำให้ภาชนะดำแล้วก็เลอะเทอะนะครับแล้วก็ไม่ตัดนะครับหุงข้าวไหม้หรือบางทียังไม่ทันจะสุกก็กระเด้งก่อนตัดก่อนอะไรลักษณะต่างๆนี้นะครับก็ โทรเข้ามาปรึกษาร้านตลาดไทแก๊สแล้วเข้ามาซ่อมได้ถ้าต่างจังหวัดก็ส่งเข้ามาได้นะครับ ถ้าอยู่ในกรุงเทพ ใกล้ๆกันนี้ก็เอาแวะมาทิ้งไว้ที่หน้าร้านเลยนะครับเราก็จะรีบซ่อมให้ท่านเลยนะครับก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่แวะมาดูแวะมาชมนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ